โปรโมชั่นสุดคุ้มกับกิจกรรม Top Up รับท่าฮะเพียงแค่คุณผู้ชมเนี่ยเติมเกมในภายวันที่ 10 ธันวาคมถึงวันที่ 13 ธันวาคมนะครับคุณผู้ชมก็จะได้รับท่าทางตัวนี้นะฮะ ซึ่งกิจกรรมนี้นะครับต้องเติม 299 เพชรนะฮะก็จะได้รับท่าทางตัวนี้นะครับผมแต่ก็อย่าลืมนะครับว่าต้องเติมภายในวันที่ 10 ธันวาคมถึงวันที่ 13 ธันวาคมนี้เท่านั้นนะฮะกิจกรรมต่อมาครับก็คือกิจกรรมกล่องขุมทรัพย์สุดขอบฟ้าฮะซึ่งกิจกรรมนี้ครับก็จะเป็นกล่องสุ่มกล่องละ 25 เพชรนะฮะในกล่องตัวนี้นะครับก็จะมีโทเค็นมาด้วยนะฮะถ้าหากว่าเราสุ่มไม่ได้เนี่ยเราก็สามารถที่จะมาแลกตรงนี้ได้นะครับคุณผู้ชมบอกเลยว่าถ้าเราสุ่มไม่ได้เนี่ยเราก็สามารถที่จะนำโทเค็นมาแลกที่นี่ได้เช่นกันนะครับซึ่งกิจกรรมนี้ฮะก็หมดเขตวันที่ 19 ธันวาคมนี้เท่านั้นนะครับ
พี่เติ้ลยืนว่าเลยเดี๋ยวผมยิงให้พี่เติ้ลยืนรอเออเดี๋ยวผมยิงปืนฮิวให้
โอเคโอเค
เออเออ
อันนี้คือล็อกตรงนี้กันอยู่ใช่ไหม
นี่คือแผ่นไหนเนี่ยเอายิงยิงยิงแล้วลูก
พี่ยิงเลยยิงยิงเออไม่ตายหรอก
เฮ้ยโดน 180 กว่าเลยครับ
แน่ใจนะว่าพี่จะไม่ตายอ่ะ
ไม่ตายพี่ ผม ฮิวทีละ50
เว้ยนั่นไง
ตายครับตายเลยครับ
ไหนบอกไม่ตายหัวแตกเลย
หัวพี่อะหัวพี่
เล่นพี่เลนงี้ไม่เอานะ
หมวกบินเลย
อันนี้แป๊บนึง
ข้างๆมีนะพี่เนี่ยผมเห็นเงาแวบๆเนี่ย
พันยาไปหมดละ
เนี่ย
ตรงไหนน็อต
หน้าต่างมีนะหน้าต่างตรงเนี้ย
พี่เห็นแล้วพี่ละ
สวยพี่
ไม่อยากออกไปวะ
เฮ้ย
เจ็บอยู่เจ็บอยู่
ผมพันยาแป๊บนะครับ
พี่มีตัวชาร์จพี่มีตัวชิด
โอเคโอเค
มันเหลือ5 คนวะ
ชุบมันชุบมันชุบ
ไปอีกแล้วไปอีกแล้วพี่ไปอีกแล้ว
มีตัวฝั่งนู้นฝั่งนู้นพี่ไหนพี่ไหน
ข้างบน
พี่มีตัวชาร์จพี่นะ
โอเคโอเค
ข้างบนพี่ข้างบนข้างบนข้างบน
พี่ระเบิดพี่
ยังมีไอ้วอลนี่แหละประเด็นอ่ะ
โอ้ยกระสุนหมดชิบหายแล้ว
พี่ผมตายพี่ยกผมหน่อย
พี่เติ้ล พี่เติ้ลบนหัวพี่พี่เติ้ลบนหัว
อุ้ยโอ้โหไอ้วอลไม่ทัน
ไม่มีอะไรเลยตอนนี้
<laughs> ยกผมหน่อย
พี่ช่วยไม่ได้
เหลือพี่โน้ตคนเดียวเท่านั้นนะ
พี่โน้ตมาลง
มาช่วยเพื่อนมาแล้วมาช่วยเพื่อนมาแล้ว
มาลงมาแล้วพี่โน้ต
พี่โน้ตไปบ้านเขียว
สามตัว
สาม
ก็ได้
ทีเดียวกัน
3-1พี่
กระสุนไม่มีว่ะชิบหายเลย
มาเก็บของพี่
พี่โน้ตไปบ้านเขียวเลยพี่ศพผมอยู่บ้านเขียว
พี่ออกไม่ได้อะ
พี่โน้ตมาเก็บของอยู่พี่
เขาไม่อยากเขาไม่อยาก
ว้า
มาลองมาลองมาลอง
ออกมาได้ปืนก็บ่มี
2,000 years later.
โน้ตสองตัวผมโดนอ้อมอ้อมมาตรงเต็นท์ตั้งแต่ตอนนั้น
รถมาเลยไปคันเลยไปคันเลย
เนี่ยคือรถนะ
รถไม่ล็อกนะพี่รถไม่ล็อกนะ
ไหนพี่ ผมกำลังเข้าอยู่ครับ
พี่เลือดน้อยเลยประเด็นอ่ะ มันมีฝั่งนู้นด้วยอ่ะ
โอ้ขี่ไปไวมาก
มาพี่โน้ตมา
โอ้โห
มาครับพี่แล้วกัน
กระสุนหมดด้วยโอ้โหเยี่ยมเลย
กันแล้ว
กระสุนหมดว่ะเฮ้ยไม่ขี่ขึ้นหลังคาได้ไงวะ
ใช่ใช่ใช่ แปลกๆนะ
แปลกๆมันแปลกๆนะรถบินได้แล้วนะ
ดูเดี๋ยวพระเอก
บ้านแอลอ่ะต้น
พระเอกสุดเลยพระเอก
ตายอีกรอบไม่มีรถมาพี่
ไม้บอลพี่
เฮ้ยมาอีกแล้วมาอีกแล้วต้นต้นต้น
เรียบร้อยพัว
ดาวดาวดาว
น้อยมา
บนบนบนเต็มเลยคนวิ่งเต็มเลยวิ่งวิ่งอยู่เก็บจัดเป็นกลางโซโล่วะ
ต้นไหนพี่
170ครับตัวมาร์ค
เห็นไหมเห็นไหม แล้วก็ทางที่ก็มีนะ
เฮ้ยพี่มีคนลงใหม่วะพี่มีคนลงใหม่
เฮ้ยมีคนลงด้วย
เอาตัวนี้ก่อนก็ได้
อยู่ในเค้ก
ตัวนี้ไงพี่
นี่ไงที่ว่าละ
ไปไหนแล้วอ่ะ
ตัวบนอะเห็นปะตัวบนตัวบนตัวบนเจ็บจัดเลยอีกตัวนึงอ่ะ
เอาผมจอดให้
อ่ะพี่จอดเลยพี่จอดเลย
งั้นเข้าซ้ายเลยนะพี่เข้าซ้ายนะเดี๋ยวผมตาม
โอเคโอเค
เฮ้ยไอ้วอลไม่แตกวะ
อุ้ยเต็มเลยตรงนี้เต็มเลยใช่ใช่ใช่สองคน
ล็อกให้อยู่ครับ
ไปละไปละสี่แล้ว
โอ้ยวงพี่วงเข้าวง
ใช่ใช่
วง <laughs> กดวงด้วย
เราต้องเข้าแล้ว รถ
โอ้พี่โน้ต
อุ้ยวงโคตรไกลเลย
พี่ไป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 
วิ
มีรถไหมเนี่ย
วงแรงด้วยมีรถเปล่าวะ
มีรถเปล่า
ไม่มีรถด้วย
ชิบหายแล้วจ้าชิบหายแล้วจ้าชิบหายแล้วจ้า
ไม่รอดปะ ไม่รอดปะ
รอดพี่เราต้องรอด
เราต้องโดดลงไป
พี่โน้ตเดี๋ยวผมฮิวให้
เราต้องรอดพี่เราต้องรอด
ที่
พี่โน้ตเดี๋ยวผมฮิวให้
ยาพี่ไม่มีอะดิ
ยิงโดนอยู่เหรอ
โดนพี่โดนพี่พันยาก่อนพี่ไม่มียา
<laughs> มีอยู่สี่กล่อง โอ้ยโอ้ยไม่ไหวเค้กไม่ไหวไม่ไหว
วงบีบจัดวงแตกเลยอ่ะ
ไม่ไหว
นี่แหละที่เพิ่งบอกเข้าวงกันเถอะ
สโล
ต้องรอต้องรอ
อุ้ย ไม่ตกไม่ตกพี่ว่ามีลุ้นถ้าคิวขนาดเนี้ย
สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับผมคลิปนี้ครับก็จะมาพูดถึงเรื่องของการ mark ฮะซึ่งปกติเนี่ยมันจะอยู่ตรงบนซ้ายตรงที่เปิดปิดไมค์เปิดปิดลำโพงนะครับคุณผู้ชมอันนี้ผมลากมาอยู่ข้างล่างนะฮะเพื่อที่จะให้มันเนี่ยกดได้ง่ายขึ้นนะครับซึ่งเขาบอกเลยนะครับว่าไอ้ตัว mark ตัวนี้เนี่ยบางคนก็รู้แล้วบางคนก็ยังไม่รู้นะครับผมหรือว่าบางคนเนี่ยก็ยังใช้ไม่เป็นก็มีนะครับคุณผู้ชมจะใช้ mark นู่น mark นี่ mark นั่น mark บอกตำแหน่งเพื่อนๆ mark โอ้ยเยอะแยะสารพัดครับแต่ว่าบางคนเนี่ยก็ยังแบบว่าใช้ยังไม่เชี่ยวชาญเท่าไหร่นะครับผมหรือว่าบางคนเนี่ยก็แบบไม่ได้ใช้เลยก็มีนะฮะ ซึ่งคลิปนี้ครับก็จะมาพูดถึงเรื่องของการ mark กันครับซึ่งปกติฮะตอนที่เรา mark ใช่ไหมหรือว่า mark ให้เพื่อนนะครับผมก็จะเป็นแบบนี้นะครับก็สามารถเลือกได้ฮะว่าเราจะเอา item ไหนเลือก item ไหนเนี่ยให้เพื่อนได้เห็นนะครับคุณผู้ชมถ้าหากว่า item เยอะๆอย่างเงี้ยเรากด mark ใช่ไหมเราก็จะเห็น item ทุกตัวทุกชิ้นนะครับผมที่อยู่ใกล้ๆเป้านะฮะหรือว่าเราจะบอกตำแหน่งเพื่อนบอกทิศทางเพื่อนเนี่ยด้วยการ mark ก็ได้เช่นกันนะครับผมเราจะ mark บนอากาศก็ได้ mark บนฟ้าก็ได้ mark ได้หมดทุกที่นะครับผมแทบจะอิสระในการ mark นะฮะ แต่ถ้าหากว่า item ของเราที่เราจะ mark เนี่ยอยู่ไกลเกินไปฮะแล้วก็สามารถกด scope แล้วก็กด mark ได้เลยนะฮะก็สามารถทำได้เช่นกันนะครับคุณผู้ชมครับ ผู้ชมทางบ้านเนี่ยจะคิดว่าเฮ้ยผมรู้แล้วผมรู้แล้วครับพี่อะไรเงี้ยนะครับผมผมก็จะอธิบายเกี่ยวกับสิ่งที่คุณผู้ชมเนี่ยหลาย ๆ ท่านที่ยังไม่รู้นะครับตอนที่เรา mark กล่องศพใช่ไหมมันก็จะเป็นแบบนี้นะครับคุณผู้ชมแต่ถ้าหากว่าตอนเรา mark เนี่ยแล้วมีอาวุธอยู่ใกล้ๆกับกล่องศพนะครับมันก็จะเป็นแบบนี้นะฮะขึ้นทั้งกล่องศพแล้วก็ขึ้น item ที่อยู่ใกล้ๆกันนะครับผมขึ้นมาทั้งหมดเลยนะฮะคุณผู้ชม นี่เป็นไง รู้หรือยังบางคนก็รู้แล้วบางคนก็ไม่รู้นะครับผมส่วนตัวผมเนี่ยก็รู้แล้วนะฮะไม่งั้นผมไม่มาทำคลิปหรอกจริงๆอย่างที่2ครับผมที่ผู้ชมบางท่านเนี่ยอาจจะยังไม่รู้นะฮะซึ่งปกติเนี่ยตอนที่เราเจอศัตรูใช่ไหมเราจะกดคำว่าเจอศัตรูตรงนี้ใช่ไหมครับ
พบศัตรูแล้ว
ก็จะขึ้นคำนี้นะ
พบศัตรูแล้ว
ก็จะเป็นแบบนี้นะครับคุณผู้ชมแต่ว่ามันจะมีอีกวิธีหนึ่งครับสมมติว่าคู่ต่อสู้อยู่ด้านบนใช่ไหมครับเรากดตัว mark 2ครั้งย้ำๆฮะ
พบศัตรูแล้ว
มันก็จะเป็น mark สีแดงแบบนี้นะครับคุณผู้ชมสมมติว่าเราเจอคู่ต่อสู้ด้านหน้าใช่ไหมตรงเนี้ยแล้วกด mark 2 ครั้งครับ
พบศัตรูแล้ว
mark ของเราเนี่ยก็จะเป็นสีแดงขึ้นเป็น mark ของทิศทางศัตรูอย่างนี้เลยนะครับคุณผู้ชม หรือว่าเราจะ mark ตอน scope ก็ได้นะครับคุณผู้ชม
พบศัตรูแล้ว
ก็จะช่วยให้การ mark ของเราเนี่ยได้คมขึ้นและก็ทิศทางได้เป๊ะมากขึ้นนะครับหรือว่าเราจะเห็นคู่ต่อสู้ด้านหน้าอย่างนี้นะครับผมแล้วก็สามารถกด scope ปั๊บกด mark
พบศัตรูแล้ว
อย่างนี้ก็ได้เช่นกันนะครับผมแต่ก็อย่าลืมนะครับว่าตอนที่เราเจอคู่ต่อสู้เนี่ยเราต้องกด mark 2ครั้งนะครับผมมันถึงจะขึ้น
พบศัตรูแล้ว
เสียงแล้วก็ขึ้น mark สีแดงมาให้ด้วยนะฮะแต่ถ้าคุณผู้ชมทางว่าเนี่ยรำคาญที่เพื่อนกดสั่งการแบบนี้นะครับ
ช่วยด้วย เยี่ยมเลย
หรือจะเป็นการ mark คู่ต่อสู้แบบนี้ครับ
พบศัตรูแล้ว
วิธีง่ายฮะเพียงแค่เราเนี่ยไปกดติ๊กตรงนี้ครับผมนี่เพียงเท่านี้ฮะเราก็ไม่ได้ยินเสียงการสั่งการของเพื่อนแล้วนะครับคุณผู้ชมเราเห็นแค่ mark เนาะแต่ถ้าหากว่าเราอยากได้ยินเสียงใช่ไหมแล้วก็ไปเปิดเหมือนเดิมครับผม
พบศัตรูแล้ว
ก็จะกลับมาเป็นโหมดปกติเลยนะฮะคุณผู้ชม
พบศัตรูแล้ว
หวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับคนที่ไม่รู้นะครับซึ่งคลิปนี้ก็ส่งท้ายด้วยการซ้อมทีมการซ้อม mark กับ EO ใหญ่ KI Rocket CH เนี่ยก็กราบสวัสดีทุกคนนะครับ
โอ้โห คงคาคาไปไหนหมดนี่อ๋อ
เฮ้ยมีคน
เออเออพี่กำลังไปพี่กำลังไป
โอ้โหเต็มตีเลยครับตรงสะพาน
ต้องเจอ AK พี่เจอ AK พี่
สะพานเหรอ
โอ้ยผมจะตาย
ประมาณสะพานพี่ประมาณสะพานหัวสะพาน
สะพานก็มีครับแล้วก็ห้องน้ำกำแพงแดงครับ
เข้าข้างได้
เจาะคนออกเจาะคนออก
ช่วยด้วย
โดนหัว2 เม็ดอะ
เห็นสองคนนะครับ
พบศัตรูแล้ว
มันไปคลองน้ำแล้วครับ
ตัวมาร์กอะตัวมาร์กโดนหัว2 เม็ด เม็ดละ30กับ28
อยู่คลองน้ำ
<laughs> ก่อน
พบศัตรูแล้ว
เจ็บนะพี่เจ็บ
พี่เจาะให้พี่เจาะให้ ตรงกลางเจาะนะ
ไกลล้มตัวไกลล้ม
เอาล้มหมดแล้วเหรอ อ้าวทำไมพี่ได้คิววะพี่ไม่ได้ยิงลมนะ
ล้มพี่เอ้ยตีใหม่นี่ว่ะ แล้วทำไมพี่หมด
ทำไมพี่
เฮ้ยเพื่อน
ตรงไหนครับ
ยังล้มอยู่ใช่ปะ
ใช่มันล้มทั้งหมดสี่ตัวเลยน่าจะมีอีกตีหนึ่งเหรอพี่
เอ้าแล้วพี่ทำไมได้คิววะเมื่อกี้พี่ไม่ได้ยิงล้มเลยนะ
ต้นหรือเปล่าพี่
ต้นยิงล้มต้นก็ต้องได้คิวดิ เฮ้ยปืนคอดเจออีกแล้ววะมันเยอะจังวะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ต้น
อะไรต้นอะไรโน้ต
ต้นนี่หว่า
หลอกหลอนหลอกหลอน
อย่าตื่นเต้นพี่โน้ตคนอื่นจะตื่นไปด้วยต่อให้พี่ตื่นเต้นแค่ไหนพี่ต้องนิ่งไว้เดี๋ยวมันจะเป็นอุปทานหมู่คนอื่นจะแบบเลิกลักไปด้วย
ผมไม่ได้เล่นอันหมดนี่นานเลย
เหมือนรอบที่แล้วเนาะ
จะตื่นเต้นทำไมวะจะตื่นเต้นตามเลย อุ่นเตะ อะละมันละมาอุ่นเตะ
มันก็ร้องเหรอเนี่ยเพลงอะ
เพลงอุ่นเตะครับ แต่วแต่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 เคยฟังไหมพี่
มันมีแวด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 ด้วยเนี่ยพี่ไหม
<laughs>
เป็นที่
เหี้ย
เสียงอุนเตะ
เดี๋ยวมีตัว
อยู่ไหนครับ
ข้างล่างพี่ข้างล่างพี่เดี๋ยวผมมาให้
พบศัตรู
อะไรเลย
ประมาณนี้พี่มองไปทางนี้
ไปครับ
โอ้โหมันทำไมลอยฟ้างั้นนะ
เฮ้ยยังไง
พบศัตรูแล้ว
พี่เห็นแล้วพี่เห็นแล้ว
มันเห็นเราปะน่ะ
ไม่แตกเลยเหรอ ล้ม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 
ครับ พี่นะพี่นะพี่
มันคนละตีแล้วเปล่า
พบศัตรูแล้ว
มันยังล้มอยู่อ่ะ
แถวๆนี้แหละพี่มีอยู่
เอ้ยบ้านเขียวพี่บ้านเขียว
นั่นเหี่ยวใกล้พี่นี่ใช่ปะ
โคตรเจ็บเลยครับโคตรเจ็บเลยครับ
พี่หันหลังพี่ตามเลย
ล็อกอยู่ครับ
พบศัตรูแล้ว
<coughs> ล็อกไม่ได้อยู่ไปอีกฝั่งหนึ่ง
ไม่ไปไหนวะ ไหนวะพี่ไม่เห็นมันเลย
ไงพี่อยู่นี่นี่
พบศัตรูแล้ว
ล้มพี่ล้ม
เฮ้ยมีคนบนเขาพี่อ้าวต้นนี่ว่ะ
เฮ้ย
ไอ้วอเยอะไอ้วอเยอะตรงนี้
ชุบพี่มีตัวชุบเพิ่งชุบเลยไปไปไป
เมื่อกี้คนขึ้นมาสี่คนเลยนะ
บน บน บนหัวเราพี่บนหัวเรา
พี่เจอไอ้คนวะ
พี่บนหัวเราลมกลาง
เห็นละ
ลมกันเดียว
ที่ชมมีนะครับ
เฮ้ย
โอ้ยล้นหัวต้นไหนไม่แตกวะ
กำแพงไม้ขาว
แทงไม้ขาวบ้านนี้ใช่ปะ
พบศัตรูแล้ว
หน้าเราเลยใช่ปะ
บ้านมาร์คครับบ้านมาร์คแดงครับ
อ๋อ
เห็นตัวเดียวนะครับผมยิงตายไปคนหนึ่งมันจะขับมอไซค์เมื่อกี้เฮ้ยมันอ้อมเขาหนีแล้วมั้งน่ะ
น่าจะ
เออ
มันเห็นเยอะงี้มันไม่สู้หรอกเอ้ยมีตัวลงใหม่มีตัวลงใหม่เนี่ยมาทางเนี้ยเห็นปะ ไงใส่กันแล้ว บ้านแตกบ้านแตกบ้านแตก
มันชักปืนมันชักปืนมันชักปืน
อยู่
อยู่ไหนอะ
หน้าผม
หน้าเราเหรอ
อยู่ไหนกันน่ะ
หน้าผมหน้าผมหน้าผม
ใครวะนี่
มันชักปืนพี่
ไหนพี่โน้ต
โอ้ยอยู่บนบ้านนี่ไง
อ๋อ
เนี่ยตรงนี้เลยตรงนี้เลยตรงนี้เลย
ห้องน้ำใช่ไหม ห้องน้ำพี่ ผมเห็นห้องน้ำแล้วตัวหนึ่ง
ต้นมาต้นมาต้นมา
เฮ้ยสองคนพี่โน้ตสองคน
เฮ้ยมีสองตัว
น็อกหนึ่งพี่น็อกหนึ่งเดี๋ยวฉลาม
รับคิวซะเลย
พี่เอาตัวนี้อยู่นะ
AC 80
มันหายมันโดดหนีมา
โคตรดีเฮ้ยหน้าผมก็มีนี่หว่าบ้านฟาร์มปะเนี่ยหรือว่าหน้าผมเลยวะ
แตกแตก
ล้มล้มล้ม
สวยพี่โน้ต
กระสุนพี่จะหมดวะ เอ้ยมีตัวลงมีตัวลงมีตัวลงใหม่อ่ะเอาไหม
อ่ะพี่เอาหมดเอาหมดเอาหมด
อยู่ทางนี้เลยอ่ะอยู่ทางเนี้ย
พบศัตรูแล้ว
เอาคนละทางแล้วตอนนี้
ใช่ใช่ใช่พี่ก็เลยจะวิ่งไปหาพวกเองก่อนไง
เข้าวงเถอะพี่ผมว่าเข้าวงดีกว่า
เข้าวงเลยครับ เนี่ยมันเหมือนมีตัวหนึ่งมันวิ่งมาทางเนี้ยผมไม่รู้ไม่ชัวร์ว่ามันอยู่แถวนี้หรือเปล่า บนบ้านฟาง
พี่ว่าเนี่ยจะมีตัววิ่งมาทางนี้ระวัง ผมเห็นแล้วเห็นแล้ว
เฮ้ยพี่ต้นโอ้โหเต็มเลย สองตัวครับตรงโกดังก็มี
โอเคโอเค
หลังเข้าครับ
พี่เห็นเพียนหัวมันเพียนหัวมันเอ้ยหลังโอเคพี่
พี่ต้นหลังเข้าครับ
โอ้เจ็บว่ะเนี่ย
เราต้องเคลียร์หลังก่อนเคลียร์หลังให้หน่อยเคลียร์หลังให้หน่อย
น็อกพี่โน้ตน็อก
มันชุบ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 ชุบมันชุบ
หลังก็มีว่ะ
พี่เคลียร์ไอ้วอนะพี่เคลียร์ไอ้วอนะพี่เคลียร์ไอ้วอตัวล่าง
เดินข้างล่างยิงผมไม่ได้หรอก
จอให้จอให้
อย่าล้มนะอย่าล้มนะ เดี๋ยววงก็บีบมันแล้วครับใจเย็นๆก็ได้
พบศัตรูแล้ว
เดี๋ยวพี่โดนวีเอสวะ
เต้นคุมไว้พี่คุมไว้พี่อย่าล้ม
ทางพี่สองตัววิ่งออกซ้ายแล้วต้น
โอเคครับเซิร์ฟพี่
ให้พี่เจาะตรงไหนบอกได้นะพี่มีฟอร์ด
สวยล้มล้มล้มตัวหนึ่งตัวหนึ่ง
นี่ไง
หมดหมดครับหมด
หมดหมดหมดพี่
สวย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  นู่นไปล่างแล้วเห็นปะ
นู่นครับ โดน 95โดน46น็อกนะครับ
ขวาใช่ไหม
ล้มล้มล้ม
อีกตัวหนึ่งอยู่ไหนเห็นมันวิ่งมาสองคนนะครับเออต้นไม้ครับ
ต้นไม้หลังต้นไม้
โดนไป140ครับ
โอเค หลังมีขวามีนะขวามีนะ
ใช่พี่
ตรงนั้นเคลียร์ยังอะรถเคลียร์
ยังครับตรงต้นไม้ยังเหลือนะครับเหลือตัวเดียวครับ
ต้นไม้ไม่เคลียร์เหรอ ป้อมมีป้อมมี
ป้อมป้อมพี่
ต้องเคลียร์ต้นไม้ก่อนอะ
ต้นไม้พี่ต้นไม้ตรงนี้ครับ เนี่ยผมมาให้เนี่ย
พบศัตรูแล้ว
เอาไปตรงนี้พี่
โอเคพี่ เฮ้ยทำไมมีพี่มีต้นพี่ต้นตรงนี้มีมันนอนพี่มันนอนเฮ้ยทำไมป้อมไม่ยิงมันวะที่เดียวกัน
ผมยิงอยู่เมื่อกี้ ขวาจะเข้าเดี๋ยวพี่ดูขวาให้
น็อก น็อกพี่น็อก
น็อกอะไรเค้กไม่เกี่ยว
ไม่ผมไม่ได้หมายถึงตัวนั้น
ป้อม ป้อมน็อกป้อมน็อกป้อมน็อก
เฮ้ยพี่เต้นอย่าให้มันซ้ำมันเจ็บแล้วมันเจ็บแล้วตัวมาร์คไปไหนแล้ววะ
ป้อมน็อกแล้ว
สอนเค้กหน่อยสอนเค้กหน่อย
ผมตามพี่ผมตาม
สอนเค้ก เองบอกไอ้วอลเขียวพี่ก็วิ่งมานั่งเลยดิ
ป้อมน็อกนะ
พี่ไม่มียาวะ
ผมมีแปดพี่เดี๋ยวผมเอาให้
โอเคโอเค
แปวแปวแนวแวดแวดแวด
ไอพี่เจ็บอย่างนี้ได้ มามา
เหลือป้อมก็ตายแล้วใช่ไหม
ไหนโน้ตยาพี่ไม่เห็นเลย
ตรง mark พี่เห็น mark ผมไหม
คุมหน้าเนินกัน
นี่ไงกล่องยาก็เพียบเลยพี่
เอ้ยมีคนเพิ่งโดดลง
ไหนวะ
นี่ไงพี่กล่องยากล่องยานี่ไงพี่นี่ไง
มาด้วยครับ
มันมาอยู่ในนี้ได้ไงวะ
เนิน
ไม่มี
เฮ้ย
เทพพี่
คนลง
ไม่มี
ตรงนี้
มาเห็นไหม
คนชุบกันเฉยเลย
เนินเทพ
มีคนเพิ่งลง
โอ้พี่ตรงผมเต็มเลย
พี่เตรียมเจาะพี่เตรียมเจาะ พี่ได้จุดเหมาะจัด
พบศัตรูแล้ว
โอ้ยมันก็ถึกจังวะ
ไปน้ำตัว
น็อกสองพี่น็อกสองตัวมาร์กน็อก
ครับ พี่เข้าฝั่งโนนดีกว่าพี่ช่วยโนต
เฮ้ยเจ็บมากครับ
ไม่มีใคร
สวยสวยสวย
ออนเค้กเลย
แต่
เอาว่ะ
วัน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 